น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ ก็แสนดีละซะจนยังงั้นอย่างเงี้ย
ผมว่าพี่น่ากลัว
จะบ้าเหรอเพลงเขาฮิตกันจะตายทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะ
เพลง เพลงพิงจิริเขาฮิตอยู่แล้วแต่พี่โจ้ทำมาซะน่ากลัวเลยครับ
เออ เอาน่ากลัวเหรอพี่ว่าพี่น่ารักนะ
ครับ
นี่เป็นศิลปินคนแรกนะฮะ
ครับ
ที่มาแล้วก็มีแฟนคลับมาเยอะเลย
พันกว่าคน
โอ้ขอเสียงแฟนคลับเลยค่ะ
เป็นไง
พระเจ้าอันนี้อันนี้ขนาดจะไม่ได้เปิดตัวศิลปินเลยนะ
เสียง ฮะ
อ่ะขอเสียงแฟนคลับค่ะ นี่บอกท่านผู้ชมที่จะมาไม่ต้องมาแล้วนะคะ
แล้วตอนนี้ห้องส่งเต็มแล้วครับ
เต็มแล้วแล้วรถติดตั้งแต่นู่นเลยนะคะ
พระรามเก้า
พระรามเก้าพระเจ้าน่ารักค่ะเอาแนะนำเลยมาพบใครเลย
ผมผมแล้วกลัวเสียงพี่โจโจ้จริงๆนี่
ก็
พี่ถ้ามีเวลาแล้วผมจะเอาแฟนคลับมาเต้นกับพี่จิ้งหรีดเขา
โอ้ โอ้เดี๋ยวก็เดี๋ยวเจอกันเออเอาก็ทาก็ทาอ่ะเอาพบกับศิลปินสาวกันเลยเลยค่ะคุณจิ้งหรีดขาววงเทวันค่ะ
น่ารักอ่ะ ครับต้อนรับครับ ครับสวัสดีครับพี่จิ้งหรีดขาวนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แหมดีใจมากเลยแหละก็ที่ได้ต้อนรับคุณค่ะแล้วก็ดีใจที่สุดในโลกเลยเพราะว่าตอนนี้แบบมีเขาบอกว่ากระแส
ดีใจเหมือนกัน ค่ะ
น่ารักอ่ะ
ค่ะ
เพลงฮิตมากติดชาร์ตทั่วประ
เออ
<laughs>
เทศ
ใช่
ค่ะค่ะ
ถึงแม้จะน้ำท่วมก็ยังน่ารักอ่ะ
นะฮะ
เรื่องจริง
มีความรู้สึกยังไงบ้างเวลาพูดคำนี้
มันมันแบบ
เออ
มันมันมันยิ่งใหญ่อ่ะ
ใช่
ครับ
มันยิ่งใหญ่
แล้วก็ มันมันเลยเกิดเพลงนี้ไงคะ เพราะว่าคำว่าน่ารักอ่ะ เวลาเราพูดใครต้องมีเสียงสูงด้วยนะ
ใช่ใช่
น่ารักอ่ะอ่า
อ่า
แล้วก็เนอเนอแบบจิ้งหรีดขาวสักนิดนึงโอ้ใช่เลยค่ะเวลาเราคุยกับใครอ่ะมันจะได้แบบ
อ๋อ
อุ้ยมันจะยิ้มแย้มเบิกบาน
อ๋อ
มันจะ
คือคนได้ได้ฟังได้ฟังก็คือมีความ
ชื่นใจเออฮะ ยิ้มอ่ะอมยิ้มอ่ะเอออะไรประมาณนั้นนะคะ
อมยิ้มอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนแรกไม่ทราบว่าคุณจิ้งหรีดเป็นคนร้อง
เอาละ
ฮะ
แต่แล้วพอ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 ได้ยินเสียงปุ๊บแล้วไม่ได้เจอตัวจริงมันมันเหมาะมันแมทกันทุกอย่างเลย
ค่ะ
ฮะ
อ่ะ
เข้ากันไปหมดพี่
จริงๆอะเขาน่าจะร้องนะ
อ่ะพี่โจ้อ่ะ
พี่โจพี่โจอะ
ว้าย
พี่พี่โจ้ต้องอะไรพี่
น่าเกลียดอะน่าเกลียดอะเอ้ยล้อ
<laughs>
ว้ายใจร้าย
เล่นล้อเล่นแต่พี่เขาน่ารักมากเลย
โอ้แต่เขามีท่านะ
เออ
น่ารักอะ
พี่โจ้ทำสิ
ง่ายๆเลยค่ะเนี่ยมันจะอยู่ตรงช่วงตา
ฮะ อ๋อ
อ่า
อะใหญ่ตรงนี้ไม่เอาตรงนี้ใครก็ทำได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่
อ๋อใช่ค่ะ
น่ารักอะ
อ๋อ
เกาหลีมากนะครับพี่
เอานิดนึงนิดนึงง่ายๆง่ายๆ
อ๋อ
เออ
เราเราต้องอยากให้เขาจำง่ายๆอะค่ะ
เออ อ๋อค่ะ
ผมพี่โจ้โอ้โหพอทำงี้สองไม่พอพี่โจ้ต้องสี่ฮะ
เหรอน่ารักอ่ะอุ้ยคืนนี้ก็พอแล้ว
เขาออกจากหน้าตา
อะไรเปล่าครับคนแปดริ้วฮะตีนกาครับ
หน้าตาดี
<laughs> เอาต่อเลยค่ะความเป็นมายังไงก็ถึงได้คำว่าน่ารักอ่ะเดี๋ยวเขาบอกว่ามีเป็นคอนเซ็ปต์ของคุณเองด้วย
ค่ะ
มีส่วนร่วม
ก็เกือบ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 ทุกอย่างเลยนะ
ในอัลบั้มในเพลงนี้
เพราะว่าอันดับแรกเลยเพลเพลงนี้ทำไมถึงเกิดมา
ครับ
มันมันเป็นคำว่าน่ารักอ่ะเนี่ยเราเราดูหนังอยู่เรื่องหนึ่ง
อ๋อ
อืม
เขาพูดกันมานานแล้วต้องบอกว่าเราทำงานชุดนี้เกือบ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 ปีนะ
อือฮึ
ครับ
อ๋อ
เราก็คิดกันมานานแต่เอ๊ะไม่เห็นมีใครทำสักทีหนึ่งคำ
อืม
อ๋อ
นี้นะคะ บางคนก็เอาไปพูดตามรายการบ้างพิธีกรหรือว่าตลกเขาเล่นกัน
ค่ะ
อืมใช่ใช่ใช่พี่
แล้วใช่ไหมคะนานนานแล้ว เราก็อืมรอเวลา
อือฮึ
ในในเมื่อไม่มีใครเอามาทำเป็นเพลงจริง ๆ
อือฮึ
เราก็ขอ
อือฮึ
เอามาทำเป็นเพลงเลย
อืม
อื
เพราะพอคำคำคำนี้ถ้าเราพูดว่าน่ารักมันก็
ม ธรรมด
มัน
อย่างนั้นอ
า
ธรรมดา
ย่างนั้นแต่ว่าน่ารักอะอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันได้ใจนะ
มันก็เลย สนุกด้วยเป็นเพลงที่สนุกด้วยเป็นเพลงที่น่ารักด้วย
ไม่เครียด
ใช่ไม่
เออฟัง
ด้วย
เครียดค่ะ
ฟังกี่ทีก็ยิ้มอ่ะพี่โจ
ต้อง
คือ
อ๋อ
ยิ้ม
อาจจะไม่ต้องหัวเราะแต่อมยิ้มตลอดเวลาฟังเพลงนี้นะฮะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะเพลงนี้เราก็ก็ตั้งใจที่จะทำออกมาเป็นปี
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
แล้วแล้วก็ได้โปรดิวเซอร์ซึ่งแบบน่ารักทำกันมาสามชุดละ
ค่ะ
พี่ป๋งสุรจิตอ๋อนั่น้เลยแนวแนว
พี่ป๋งโอ ค่ะอันนี้เก่ง
ครับ
เรา แล้วก็บอกว่าขอขอคงความเป็นลูกทุ่งด้วยนะ อย่าอย่าแบบว่าสตริงเกินไปเราก็ไม่
อืม คือ
อ๋อ
เอา
ไม่ไม่ใช่ลูกทุ่งแดนจนเกินไป
ไม่ใช่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ เคยทำมาแล้วมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ เรา
อืม
ด้วยความเป็นพี่จิ้งหรีดขาวไงพี่
ก็เลย ค่ะ
อืม
จิ้งหรีดขาวนอกจากเป็นนักร้องแล้วจริงๆแล้วเรื่องลิเก
ค่ะ เป็นลิเกด้วย
โอ
นางแบบด้วย
้
นาง
เป็นนางแบบด้วย
<laughs> เชื่อไหมล่ะ เชื่อปะล่ะอ่ะไม่เชื่อ
อ่าจริงเหรอ ไม่เชื่อเป็นเหรอ
ถามจริง
เดี๋ยวจะอืมอืมเตี้ยขนาดนี้
อืม
เหรอ
อืมล้อ
โอ้ย
อุ้ย
นะเขาเดี๋ยวนี้นางแบบเขาไม่เก่งเรื่องสูงเรื่อง
เล่น
โอ
ไม่ไม่
แน่นอนพี่
้
ค่ะ บางคนถามว่าจิ้งหรีดขาวร้องลิเกหน่อยสิร้องไม่ได้หนูเป็นนางแบบอะไรเงี้ยแอบแอบค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะล้อเล่น
เหรออ๋อ อ๋อเหรอ มา
จริง
อันนี้ก็นางแบบฮะ
อ่ะ
<laughs> แบบอะไรกัน
แบบไหน แบบว่าน่ากลัว
เคยเห็นพวกอาอาหารเกษตรไหมฮะ
พี่น่ารักพี่น่ารัก
<laughs> เมา เดี๋ยวหลังๆเราจะให้เธอร้องลิเกให้ฟังเพราะหลาย
ได
อ่
คนนี้เขาบอก
้
า
อยากให้ฟังมากๆเลยใน
ครับ
ค่ะ
อัลบั้มนี้มีกี่เพลงคะ
อ่าชุดนี้ต้องบอกเลยเราเราทำเป็นเขาเรียกอะไรซิงเกิลใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
ซิงเกิล
สองเพลงแล้วแล้วก็เราจะมีเพลงซึ่งคนที่กำลังฮิตกันอยู่ก็คือสะบัดบ๊อบ
อืม
สะบัด
ยัง
โอ้
บ๊อบ
เอามารวมด้วย
เลิศ อุ้ย
อ๋อ
เพราะบางคนบอกว่าไปไปร้องไปร้องเพลงแบบใหม่
อุ้ย
ๆ ให้ฟังสะบัดบ๊อบอย่าลืมนะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เราก็เลยมีเพลงเก่าๆรวมรวมด้วย
อ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อฮะ
แต่ว่ามันพิเศษอยู่อยู่นิดนึงว่าในอัลบั้มเดียวกันเนี่ยในกล่องเดียวกันจะมีทั้งซีดีและก็คาราโอเกะ
ครับ
อ๋อ
นี่เลยคุณไม่ต้องไปวิ่งวิ่งหาว่า
อ่า
ซีดีอีกที่หนึ่งคาราโอเกะที่ไม่ต้องคุณซื้อแล้วได้
เออ
ก็เหมือนว่า
สอง
ซื้อหนึ่งได้อีกหนึ่งแถมหนึ่ง
แถมหนึ่ง
ถูกแต่แต่มีหลายเพลงนะ
เลย
ไม่ได้มีแค่สองเพลง
ใช่ใช่ก็คือเหมือนว่าได้ได้ทั้งเสียงได้ทั้งภาพเลยครบ
อ๋อ
ค่ะ
เลยนะฮะ
ใช่ใช่
คุณแล้วสะบัดบ๊อบวันนี้เอาเพลงมาด้วยไหมคะ
เอามาเอามาค่ะ
เอามาด้วยนะคะโอ้ยเดี๋ยวสักครู่นี้ชม
เอามาค่ะเพราะว่ารู้ว่าเจอพี่โจโจ้เดี๋ยวจะสะบัดกันตรงนี้แหละ
อ่าแล้วก็
เอ
อันนี้
อ
อย่าลืมด้วยนะเออ
ไม่สะบัดบ๊อบละฮะ
ที่สะบัดหัวฟู
อันนี้หัวอันนี้หัวไฟช็อตครับ
<laughs>